สวัสดีครับ พบกับนายเหมรชวนหิวอีกครั้งนะครับผมสำหรับเมนูวันหยุดวันนี้นายเหมรเสนอเมนู นี่ครับมีไส้ครับไส้ วันนี้จะทำใส้ทอดกระเทียมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเอาไส้ไปต้มก่อน แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปทอดแล้วก็ กระเทียมโรยนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งไฟให้ร้อนก่อนครับใส่เกลือ ลงไป ดับคาวดับกลิ่น สาบของไส้นะครับ ก็มี ใส่เครื่องต้มยำด้วยครับ สมุนไพรจะได้หอม ดับกลิ่นคาวสาบ เรายังอยู่ในเมนูไส้อยู่ครับ ใส้ทอดกระเทียม โอเคเดี๋ยวรอให้สุก ก่อนครับเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปทอดกันครับ ได้เวลาปิด เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ น่าจะได้แล้วเปื่อยละ ไม่เปื่อยเท่าไหร่ แต่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวที่ ลองดู ใส่แป้งทอดกรอบครับ อืม มีผงปรุงรสนิดนึง แล้วก็ พริกไทยครับ แค่นี้ คลุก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  โอเคเดี๋ยวเอาไปทอดครับ ให้เดือดก่อนเดี๋ยวเราเจียวกระเทียมก่อนครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวพักก่อน น้ำมันที่เจียวกระเทียมเมื่อกี้ครับ ลุยต่อ ไฟเบาๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไหม้ คนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มเหลือง วันนี้เราจะกินกับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวส้มตำใส้ทอดครับ หอมหอม เราติดตามครับว่าจะหน้าตาจะเป็นยังไงครับ มันจะน่ากินไหม ใกล้ได้แล้วครับ ไฟเบาๆไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวเรารีดน้ำมันออกช่วงท้ายๆเราจะเปิดไฟแดงเลย แล้วก็ยกออก เหมือนว่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราเริ่ม เปิดไฟแดง ไล่น้ำมันออกรอบสุดท้าย โอเคได้แล้วครับ อืม ครับได้เวลากินข้าวแล้วครับ ก็ข้าวเช้านะครับ ประมาณ เที่ยง <laughs> เมนูวันหยุด โอเคครับเราลองเดี๋ยวเรามาลอง ใส้ทอดกระเทียมเราครับ อืม
เป็นไงคะ
อืมอร่อยครับ อืม กินส้มตำ เข้าอยู่นะครับ ให้ดีก็ต้องเป็นกับแกล้มนะครับ อืมน่าสนใจ ไส้ ครับ ต้องต้มก่อนแล้วก็ไปทอด อร่อยมากเลย มาครับกินข้าวด้วยกัน นี่เป็นมื้อเช้านะครับ เมนูวันหยุด ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ